สวัสดีครับ ช่วง Young Report วันนี้พบกับผมอานนท์มหิทธินักศึกษาฝึกงานจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ เรายังมีข่าวความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในแปดจังหวัดภาคเหนือให้ติดตามกันครับ เริ่มกันที่เกษตรตัวอย่างเชียงรายเชิญชวนเกษตรกรหันมาใช้ปุ๋ยหมัก เพิ่มคุณค่าอาหารให้กับดิน ลดวัชพืชและเพิ่มผลผลิต ที่ศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมการเลี้ยงสัตว์ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงบ้านหลังคาแดงอำเภอแม่จัน
ให้เป็ดให้ไก่ ให้ห่านกินได้หมดเลย
นายแปลกเดชะบุญอายุ หกสิบสาม ปี ชาวบ้านสันนายาวตำบลสีค้ำอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย
จริงๆใช่หลังเนี่ยนอกจากแหนแดงแล้วก็เป็นกลุ่มเลี้ยงควายทางปศุสัตว์เขาก็มาส่งอาหารกินกัน
ซึ่งเป็นเกษตรกรตัวอย่างของจังหวัด รณรงค์เชิญชวนให้เกษตรกรหันมายึดหลักตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
วันนั้นเห็น วัวควาย มีแต่หมู ที่นี่ ใบฉำฉานี่ครับ
ไร่นาสวนผสม ถึงแม้ว่าจะมีพื้นที่ไม่มากก็สามารถทำได้
ทั้งหมดสิบสองไร่แต่ว่าตอนนี้ตั้ง
ช่วยให้ชีวิตอยู่ดีมีสุขแบบพอเพียง หลังจากที่ตนเองเกษียณอายุราชการออกมาใช้ชีวิตแบบชาวบ้าน
แล้วทำให้พืชมันอ่อนแอติดโรคง่าย ดับ อันนี้ทำเงินให้ที่นี่ปลูกในคันนา
โดยมีสมบัติเป็นที่นาจำนวน สิบสอง ไร่ และด้วยเคยมีประสบการณ์การร่วมโครงการเกษตรผสมผสาน
ตั้งชื่อว่าคันนาเงินอาชีพนะอยู่ในน้ำที่ชาวบ้านเขา
เศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ
รับประทานเป็นอาหารพื้นบ้านเนี่ยปรากฏว่าในทุกวันนี้มีพืช
จึงทำการพัฒนาพลิกผืนนาเป็นไร่นาสวนผสม ที่ผ่านมาได้พิสูจน์ให้ชาวบ้านเกษตรกรทั่วประเทศ
ใช่ไหมต้องเสียงบประมาณในการ กำจัด
ได้รับรู้และทราบว่าการดำเนินชีวิตแบบดังกล่าวทำให้เกิดความผาสุกกับตนเองและครอบครัว
ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เอามาทำปุ๋ย ทั้งหมดสิบสองไร่แต่ว่ากันตั้งทำหัตถกรรมโอท็อปใช่ไหม
เพราะเรามีกินมีใช้ไม่ต้องเดือดร้อน
แล้วมาไว้ในสวนนี่นะ
พืชผักเนื้อสัตว์
ถ้ามากๆเราก็ออกมาทำปุ๋ยได้
ปลา เราก็หาได้ในไร่นาสวนผสมของเรา
ฝรั่งก็โอ้ไนโตรเจน
และเมื่อผลผลิตทางการเกษตร
เอาไปให้เป็ดให้ไก่
พืชสมุนไพรเหลือกิน
ให้ห่านกินได้หมดเลยเนี่ยผักตบชวา
ก็นำไปขายได้ นำเงินกลับมาออมต่อ โดยบอกว่าต้นทุนการผลิตค่อนข้างต่ำเพราะไม่ใช้สารเคมี
ดับ อันนี้ทำเงินให้ที่นี่ปลูกในคันนา ตั้งชื่อว่าคันนา
นักเรียนนักศึกษาประชาชนกว่า สองร้อย คนเข้าร่วมโครงการฟ้าใสไร้มลพิษสรรสร้างเศรษฐกิจชุมชน ประชาสัมพันธ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมกิจกรรมโครงการฟ้าใสไร้มลพิษสรรสร้างเศรษฐกิจชุมชน ซึ่งมีประชาชนนักเรียนนักศึกษากว่า สองร้อย คนเข้าร่วมโครงการดังกล่าว เพื่อให้ชาวแม่ฮ่องสอนกลุ่มเยาวชนทุกภาคส่วน มีความรู้ความเข้าใจในการสร้างจิตสำนึกในการมีส่วนร่วมป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟที่ปกคลุมในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนในช่วงฤดูแล้ง ปัญหาการทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ เผยแพร่ความรู้ การมีส่วนร่วมและการเฝ้าระวังป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพจากการเผาป่า รวมทั้งบทบาทหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์ ซึ่งจะได้มีการถ่ายทอดผลการประชุมในประเด็นผลกระทบหมอกควันในประเทศไทย และกลุ่มประเทศอาเซียนจากเวทีระดับประเทศ กลุ่มภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง รุกตลาดภาคเหนือตอนบนขยายตลาดทางการค้า เปิดตัวผลิตภัณฑ์ชุมชนให้เป็นที่รู้จักทั่วภูมิภาค เตรียมพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน กลุ่มภาคเหนือตอนล่างหนึ่งประกอบด้วยจังหวัดพิษณุโลก เพชรบูรณ์ อุตรดิตถ์ ตาก และสุโขทัย จัดกิจกรรมแสดงสินค้า หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ในงานมหกรรมภูมิปัญญาไทยรวมใจโอท็อป กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง ที่บริเวณตลาดเทศบาลสี่ ตำบลสบตุ๋ย อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง โดยมีผู้ผลิตผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์โอท็อปกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย นำสินค้า หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ในระดับ สามถึงห้า ดาวมาจัดแสดงและจัดจำหน่าย ทั้งนี้เพื่อขยายช่องทางทางการตลาด เปิดโอกาสทางการค้าให้แก่ผู้ประกอบการโอท็อป และเพื่อส่งเสริมธุรกิจชุมชน เสริมสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง ศึกษาตลาด จัดเก็บข้อมูล นำไปใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้เป็นมาตรฐาน เป็นที่ต้องการของคู่ค้าทางธุรกิจ ทั้งภายในประเทศและประเทศเพื่อนบ้านในประชาคมอาเซียน รายงานพิเศษวันนี้ไปดูความคิดสร้างสรรค์ที่แปลกใหม่ที่น่าสนใจของชาวเชียงใหม่ ในงานเทศกาลปล่อยแสงครั้งที่ สิบเอ็ด จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้จากรายงานครับ
เทศกาลปล่อยแสง สิบเอ็ด ตอนเหนือขนาดมาร่วมค้นหาแสงกล้าแห่งพลังงานเมืองเชียงใหม่ เมืองที่มากด้วยต้นทุนหลากหลาย โอกาสและศักยภาพที่ซุกซ่อนอยู่ในทุกธุรกิจสร้างสรรค์ จากการคัดสรรผลงาน สามสิบ ชิ้นงาน คนต้นคิดถิ่นเหนือ สู่ สามสิบ ชิ้นงานคุณภาพเหนือขนาด ซึ่งจัดที่เมืองเชียงใหม่เป็นครั้งแรกค่ะ
Just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a riddle.
เทศกาลปล่อยแสง เป็นกิจกรรมภายใต้โครงการ Creative Thailand สร้างเศรษฐกิจไทยด้วยความคิดสร้างสรรค์ จัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสในการนำเสนอความคิด และผลงานสร้างสรรค์ที่สามารถผลิตเป็นชิ้นงานได้จริงในหลากหลายรูปแบบ รวมทั้งเป็นการเปิดพื้นที่สร้างบรรยากาศแห่งการพบปะแลกเปลี่ยนระหว่างเจ้าของผลงานและผู้ที่สนใจ อันจะนำไปสู่การพัฒนาความคิด ต่อยอดเพื่อการสร้างรายได้ต่อไป
โดยปล่อยแสงคิดทำกินเนี่ยจะจัดตั้งขึ้นนะครับเพื่อเปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการนักออกแบบแล้วก็นักศึกษานะครับผมได้นำเสนอผลงานสร้างสรรค์ของตัวเอง ซึ่งผลงานสร้างสรรค์เนี่ยจะต้องยืนอยู่บนหลักสามหลักนะครับผมก็คือคิดทำแล้วก็กินนะครับคิดก็คือวิธีคิดนะครับกว่าจะมาเป็นผลงานหรือชิ้นงานเนี่ยเขามีวิธีคิดยังไงกระบวนความคิดยังไงนะครับทำก็คือกระบวนการผลิตนะครับผมพอคิดเสร็จแล้วครับก็มีวิธีการที่จะผลิตออกมาเป็นชิ้นงานเนี่ยได้ยังไงนะครับผมกินก็คือจุดขายหรือกลยุทธ์นะครับผมผลงานเนี่ยมีความโดดเด่นแตกต่างจากผู้อื่นยังไงน่าสนใจตรงไหน
สลามองโอสถ หนึ่งใน สามสิบ ผลงานเหนือขนาด นับเป็นร้านขายยาที่เก่าแก่ที่สุด และยังคงดำเนินกิจการอยู่จนถึงทุกวันนี้ ได้รับความนิยมจากคนเชียงใหม่ไม่เคยเสื่อมคลาย มากกว่าความลับของตำรับยาที่ถูกใจคนรุ่นปู่รุ่นย่า แต่สลามองโอสถยังเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่มองหายาบำรุง และรักษาโรค ซึ่งหาซื้อไม่ได้จากร้านขายยาทั่วไป เช่น ยาธาตุที่ตักขายแก้วละ ห้า บาท สู่ตำราสมุนไพรเก่าแก่ของพม่า ซึ่งถูกปรุงขึ้นในหม้อต้มยาสั่งทำพิเศษ อายุมากกว่าครึ่งศตวรรษ ที่ดึงดูดให้ลูกค้าแวะเวียนมาที่ร้านไม่ขาดสาย ล้วนให้มีเห็นทุกเพศ ทุกวัย และทุกๆวัน
ร้านสลามองโอสถนี่ขายยาแผนโบราณเปิดทำการมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด สมัยคุณพ่อ อันนี้เป็นลูกสืบต่อยาธาตุนี่ ช่วยปรับอุณหภูมิในร่างกาย คนต่างชาติชอบกิน แก้ฮ้อนในก็แก้แบบปวดหลังปวดเอวก็อย่างนี้ได้
งานนี้เชื่อว่ายังมีอีกหลากหลายกิจการและผลิตภัณฑ์ในเมืองเชียงใหม่ ที่ผ่านกระบวนการคิดผลิตอย่างตั้งอกตั้งใจ รวมถึงสถานที่กลุ่มคนอีกมากมายที่น่าสนใจ รอการถูกค้นพบ เทศกาลปล่อยแสงจะจัดจนถึงวันที่ สาม พฤศจิกายนนี้ ที่ห้องนิทรรศการ ศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบเชียงใหม่ ที ซี ดี ซี ภัทรินทร์ ฉายอรุณ นักศึกษาฝึกประสบการณ์มหาวิทยาลัยแม่โจ้ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ รายงาน
My money back, just enjoy the show.
ช่วง Young Report วันนี้หมดเวลาลงแล้ว กระผมอานนท์มหิทธิ นักศึกษาฝึกงานจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ